โอ้เดี๋ยวก็ทีมงานเก่าเพิ่นมาฮอนซอยนะครับ เออนี่พ่อใหญ่ แล้วก็ ทีมงานมาฮอนซอย สามสี่ห้าคนครับมื้อนี้ อ่า ก็คักอยู่ ก็เฮ็ดไปนะครับ เฮ็ดไปสู่ไป อ่า
น่ะไว้เรียนไปเฮ็ดทาง
เออ
ไว้เรียนเรียนพี่รถเลยด้วย
อืม
ไปแล้ว
<laughs> เครื่องฮอน อ้าวโซ่ได้ไหม ทีมงาน
โอ้
อืม
เมื่อไหร่บ้านผมมาเลยนั่ง
อืม
มามา
อืม เออ
ไปไป เมื่อไรมันขาดไปเนี่ยแล้วไอ้มาเลยเอาไปเฮ็ด
ไปจับหัวมันเลย <laughs> ปวดแล้วครับว่ามันน้อยนะครับปานภูเขาไฟนะครับ เพราะมันธรรมดาโอ้ยฮอนมา
เอาอีกแล้วกิน
เสียตาย ให้มาตุยก็ว่าได้วันไป โอ้ฮอนนะครับคุณ
ไม่ต้องใส่เยอะนะกากไม้อะ
ไม่ธรรมดา อ่า อ่า
อะไรอะไร
กันบ่มีพัดลมใหญ่เนี่ยมันจังครับมื้อนี้ ต้องขอบคุณพัดลมใหญ่นะครับพัดมาพ่อได้เย็นนะครับ
อ๋ออันนี้ไม่
ซึ่งซึ่งมันบ่มีแดดครับ กันมีแดดเนี่ยมันจังครับมื้อนี้
เดียวกันละ
นะครับเพิ่นก็ไปเท เพื่อนเพิ่นก็ไปตักเอาดินดำมาไว้แต่ผสมครับ ตักเอาดินดำมาไว้แต่ผสม บล็อกนั่นก็เบิดแล้วนะครับนะ ขุยมะพร้าวเกลี้ยงคอรอแล้ว เหลือแต่ฮอนนะครับมันฮอนขุยว่าท่านครับผม ทีมสร้างก็ต้องได้มาซอยเพิ่น นี่ขุยมะพร้าวนะครับ ฮอนตลอดเลยนะครับผม เออ เอาตักตักตัก เออ เออตะนาย
ตักตักตัก
โอ้ยเนาะ
การภาษา
เออ
การภาษา
เออ ต่อนะครับ ฮอน ตอนนี้ก็พ่อแต่ก่อนนะครับตักขุยใส่ มันก็ที่ฮอนฮอนไหลลงเรื่อยๆนะครับ
ไอ้พ่อนบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับถ่ายได้คลิปซื่อบ่ได้สั่งหยังดอกแต่ละมื้อแต่ละเว็น
เออ อ่า
เกิดกัน บ่สั่งหยัง มาถ่ายได้คลิปมื้อละสี่ห้าคลิปนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
บ่ได้ถ่ายคลิปดิ
เออ ทนายพี่น้องเอ้ย ผมตักแต่สองวันนี้ละสองรถสิบล้อเครื่องนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยมันฮอกกะมาเนี่ย
บ่
เออ
พี่น้องผู้ใดเป็นผู้ฮอนบ่เอารถ ไปบ้าน
โอ้
บ่เอารถผู้ใดเป็นผู้ฮอน
เออ
เราไปบ้านฮอนเดี๋ยวมัน อ่า ไปแล้วฮอนนี่
ไอ้โอเคเราจับพวกก็ฮอดไม่ได้จับเลยสองพวกนะพี่น้องเอ้ยนั่นก็ได้โอ้ย <laughs> โอ้ย เป็นตะนายเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ฮอน ฮอนเคลียร์ไปเคลียร์มานะครับเพราะมันโล่งเบิดก็จะได้
ไม่หรอก
เออก็ได้กวาดรอยจะได้ตักขึ้นใหม่ นี่นะครับ จังสีสูงมือครับอ้าวพี่น้องครับกะที ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยครับผม
ลูกหลานลูกแก
ขอบคุณครับ โอ้เดี๋ยวกับทีมงานเก่าเพิ่นมาฮอนซอยนะครับ เออนี่พ่อใหญ่ นะครับ ทีมงานมาฮอนซอย สามสี่ห้าคนครับวันนี้ อ่า กะคักอยู่ ก็เฮ็ดไปนะครับ เฮ็ดไปสู่ไป อ่า
อ่ะไว้เทียบไปทาง
เออ
ไว้เทียบเทียบพี่ว่าไปด้วย
อืม
ไปแล้ว
<laughs> เครื่องฮอน อ้าวโซ่ได้ไหม ทีมงาน
โอ้ใช่เมื่อในบ้านผมมาเลยนั่น
อืม อืม
มามา
อืม เออ
มือไหนมันขาดไปเนี่ย
ไปจับหัวมันเลย
เอาไปเทียบ
พูดแล้วครับว่ามันน้อยนะครับปานผู้เขาไฟนะครับ เพราะมันธรรมดาโอ้ยหวนมา
เอาอีกแล้ว
เสียตาย ไอ้มาตุยก็ว่าได้วันไป โอ้ หวนนะครับผม
ไม่ต้องใส่เยอะนะกากไม้อะ
ไม่ธรรมดา อ่า อ่า
อะไรอะไร
กันบ่มีพัดลมใหญ่เนี่ยมันจังครับมื้อนี้ ต้องขอบคุณพัดลมใหญ่นะครับพัดมาพ่อได้เย็นนะครับ
อ๋ออันนี้ไม่
ซึ่งซึ่งมันบ่มีแดดครับ กันมีแดดเนี่ยมันจังครับมื้อนี้
เดียวกันละ
นะครับเพิ่นก็ไปเท เพื่อนเพิ่นก็ไปตักเอาดินดำมาไว้แต่ผสมครับ ตักเอาดินดำมาไว้แต่ผสม บล็อกนั่นก็เบิดแล้วนะครับนะ ขุยมะพร้าวเกลี้ยงคอรอแล้ว เหลือแต่ฮอนนะครับมันฮอนขุยว่าท่านครับผม ทีมสร้างก็ต้องได้มาซอยเพิ่น เนี่ยขุยมะพร้าวนะครับ ฮอนตลอดเลยนะครับผม เออ เอาตักตักตัก อ่ะ เออตะนาย
ตักตักตัก
โอ้ยเนาะ
การว่าสร้าง
เออ
การว่าสร้างนี่ตาย
เออ ต่อนะครับ ฮอน ตอนนี้กับพ่อแต่ก่อนนะครับตักขุยใส่ มันก็ที่ฮอน
หาที่น้ำโอเค
ฮอนไหลลงเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ยเพื่อนบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับถ่ายได้คลิปไปซื้อบ่ได้สั่งหยังดอกแต่ละมื้อแต่ละเว้น
เออ เออ
เกิดหนากัน บ่สั่งหยัง มาถ่ายเอาแต่คลิปมื้อละสี่ห้าคลิปนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
บ่ได้ถ่ายคลิปดิ
เออ ทนายพี่น้องเอ้ย ผมตักแต่สองมานี่ละสองรถสิบล้อเครื่องนี่พี่น้องเลย นี่เนี่ยมันทอกระมาเนี่ยมัน
เบิ่งเอารถพี่น้องผู้ใดเป็นผู้ฮอนเบิ่งเอารถ ไปบ้าน
โอ้
เบิ่งเอารถผู้ใดเป็นผู้ฮอน
เออ
เราไปบ้านฮอนเดี๋ยวก็ อ่า ไปแล้วฮอนนี่
ไอ้โอเคเราจับพวกก็เพราะเราไม่ได้จับเลยสองพวกนะพี่น้องเลยนะก็ได้โอ้ย โอ้ย เจตนาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ฮอน ฮอนเคลียร์ไปเคลียร์มานะครับเพราะมันโล่งเบิดก็จะได้ เออก็ได้กวาดรอยจะได้ตักขึ้นใหม่ นี่นะครับ จังสีสูงมือครับอ้าวพี่น้องครับกะที ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ